สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอวิธีการจากตัวอย่างที่แล้วนะครับ ก็คือดึงข้อมูลจากชีต Excel ลงมาเก็บไว้ใน recordset แล้วนำข้อมูลจาก recordset เอามาโชว์ในชีต Excel จากตัวอย่างคราวที่แล้วนะครับ ก็คือใส่รหัสไปรษณีย์แล้วข้อมูลก็จะดึงขึ้นมาโชว์ในชีต Excel คราวนี้เราจะมาดูวิธีการดึงข้อมูลจากฟังก์ชันคราวที่แล้วนะครับ ด้วยโค้ด recordset เอามาเก็บไว้ใน Combo หรือ Dropdown list นะครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ วิธีการหลักการก็คือใส่รหัสไปรษณีย์ปุ๊บข้อมูลก็จะดึงเฉพาะตำบลเอามาโชว์ใน Dropdown list ตัวนี้ เสร็จแล้วเราเลือก Dropdown list ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ข้อมูลที่เป็นอำเภอมาโชว์ตรงนี้ เสร็จแล้วเราเลือกตรงนี้อีก ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นจังหวัด ลองดู เลือกตำบล ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอำเภอ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจังหวัดตามตัวอย่างนี้นะครับทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเพิ่มชีตใหม่เพื่อทำให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็ปรับแต่งหน้าจอก่อนนะครับ ฟอนต์ปรับอะไร ช่องแรกก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์ เขตอำเภอ จังหวัด ช่องนี้ก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์เพิ่มสี ส่วนช่องตรงนี้เราก็จะใส่เป็น Combo box หรือ Dropdown list นะครับ วิธีการเพิ่มก็ไปที่แท็บที่เป็น Developer ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไปเพิ่มก่อนนะครับไปที่ตรงนี้นะครับ Insert Control ตัวนี้นะครับ เราเลือก Form Control เลือกอันที่2เนี่ยครับ หรือเอาเมาส์ชี้ดูแล้วก็อ่านดูนะครับมันขึ้นว่า Combo box ก็เลือกอันนี้นะครับ เสร็จแล้วเอามาลากลงข้าง ตามฟอร์มนี้นะครับ จัดให้มันดูสวยงาม เสร็จแล้วก็ตั้งชื่ออันนี้นะครับ คลิกให้มันเป็นตัวนี้นะครับ จะขึ้นตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นชื่อเหมือนชื่อที่เราประกาศตัวแปรไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Dropdown list ตำบล เสร็จแล้วก็ copy มาเลย ตัวนี้ก็เปลี่ยน อำเภอ ทีนี้วิธีการนะครับก็คือเมื่อเราคีย์รหัสไปรษณีย์ปุ๊บ ข้อมูลก็จะไป get data เสร็จแล้วเอาเฉพาะตำบลหรือแขวงเนี่ยมาใส่ไว้ที่ Dropdown list วิธีการทำก็ไปที่โค้ดของ Visual Basic นะครับ เสร็จแล้วไปดับเบิลคลิกที่ชีตที่เราเพิ่มมาใหม่เมื่อกี้นะครับ ก็คือชีตเมื่อกี้ชีต5 เสร็จแล้วเลือก Worksheet อันนี้ เปลี่ยนให้เป็น Event เป็น Change นะครับ ก็คือเมื่อมีการ กด Enter หรืออะไรที่ในเซลล์นั้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะกระทำที่ เซลล์นั้นนะครับ ขั้นแรกก็บังคับให้มันทำเฉพาะช่องที่เราเลือกนะครับ เมื่อกี้เป็นช่อง C2 ก็ใส่เป็น เมื่อ target row ที่ 2 และ target column ที่ 3 ก็คือให้ทำเฉพาะแค่อันนี้ อันนี้ก็กัดตัวแปร recordset เตรียมไว้เลย ทีนี้ก็วิธีการทำก็ เช็คก่อนว่าข้อมูลตัวนี้เป็นช่องว่างหรือเปล่านะครับ ใส่อย่างนี้เลยก็ได้ครับ ต้องไม่เท่ากับช่องว่าง วิธีการทำก็คือโหลดข้อมูลเนี่ยเอามาเก็บไว้ใน Dropdown list นะครับ เราก็จะไปเขียนฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ ฟังก์ชันอันนี้ผมเขียนไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูวิธีการเขียนนะครับอันนี้นะครับ ก็คือฟังก์ชัน get data to Dropdown list อันนี้เขียนทีเดียวแล้วเราก็ใช้ได้ตลอดไปเลย วิธีการเขียนฟังก์ชันก็คือ get data ก็คือ ตัวนี้ก็คือชื่อ Dropdown list ที่เราประกาศไว้เมื่อกี้นะครับจำได้ไหมครับตัวนี้ เนี่ยครับ ddl ตำบล ตัวนี้ก็ ddl อำเภอ ก็คือมันจะมาใส่ตรงนี้เป็นชื่อตัวแปร recordset ก็คือไป get data ข้อมูลมาชุดหนึ่งเอามาเก็บไว้ตรงนี้ field ที่เราต้องการจะโชว์ เช่น field อำเภอตำบลอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ก็ประกาศตัวแปรต่างๆขึ้นมา worksheet Dropdown list แล้วก็คือชื่อตัวแปร worksheet ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ไปเอาค่าของตัวนี้มา get ข้อมูลต่างๆ การทำงานก็ตัวนี้เป็นฟังก์ชันสำหรับเหมือนไม่ให้มันโชว์ screen update อะไรอย่างเงี้ยครับ จะทำให้หน้าจอมันเร็วขึ้นนะครับ ขั้นแรกเลยเราก็ remove ข้อมูลต่างๆ ออกจาก Dropdown list นะครับ อันนี้ครับประกาศตัวแปร dd remove all item ก็คือข้อมูลที่อยู่ในนี้ remove ออกให้หมด เสร็จแล้วเราก็วน loop เอาข้อมูลที่ได้จาก recordset นะครับจะใช้ loop ประเภทไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาข้อมูลเข้า Dropdown list นะครับ แล้วก็ dd.add item อันนี้ก็คือชื่อข้อมูลที่เราจะต้องไปโชว์recordset อันนี้นะครับ ที่เราเคยทำไว้คราวที่แล้ว อันที่แล้วเราทำอันนี้นะครับ เราจะ get ข้อมูลจากชุดนี้ครับเอามาเก็บไว้ในนี้จะเห็นว่ามีชื่อ field ต่างๆเห็นไหมครับ อันนี้นะครับก็คือชื่อ field ที่เราจะเอามาโชว์นะครับ ชื่อ field ตัวนี้เป็นค่าของ index ของ Dropdown list นะครับ แล้วก็ใส่ไปเริ่มต้นที่ 1 แล้วก็วน loop ไปเรื่อยๆบวกไป 1 จนครบเลย แล้วก็หลุด loop ออกมา แล้วก็ปิด recordset screen update ก็ให้เป็น true กลับมาเหมือนเดิม มาดูวิธีการใช้นะครับ ก็ไปที่ชีตเดิมชีตที่ 5 ที่เราจะทำแล้วก็ set get data to Dropdown list Dropdown list ที่เราจะเอามาใส่ก็คือตำบลประกาศเป็น string ไว้เลยนะครับ ก็คือมันจะมี tooltip เห็นไหมครับ recordset ก็คือ rs field ที่ต้องการโชว์ก็คือตำบล จะเห็นว่าตัว rs นี้เรายังไม่มีข้อมูลมานะครับ เราก็ไป get data โดยใช้ฟังก์ชันเดิม get data get data ตัวนี้คือจากวิดีโอชุดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองกลับไปดูได้นะครับรหัสไปรษณีย์เราก็จะเอาจาก C2 วิธีการทำงานก็คือไปหารหัสไปรษณีย์เสร็จแล้วมาเก็บข้อมูลใน recordset แล้วเข้าฟังก์ชัน get data to Dropdown list Dropdown list ก็คือตัว Dropdown list ตำบล recordset นี้ไปดึง field นี้ขึ้นมาโชว์ เพราะว่าจริงๆเราไม่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องฟังก์ชันได้เลย เพราะว่าฟังก์ชันเราเขียนเป็นไม่มี return ค่าอะไร ลองทดสอบดูนะครับ 110 มาแล้วครับ ก็คือข้อมูลจะเข้ามาที่ Dropdown list ทีนี้วิธีการต่อไปก็คือเมื่อเรากดเลือกตรงนี้ต่างๆ ข้อมูลจะต้องมาฟิลเตอร์วิธีการหาก็คล้ายๆวิธีการเราฟิลเตอร์เนี่ยครับ เช่นเราเลือกตำบลใช่ไหมครับ สมมติเลือกบางเขน มันก็จะได้อำเภอ ก็หลักการเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการนะครับ หลังจากเอาข้อมูลเข้า Dropdown list แล้ว วิธีการก็คือเราจะมี action ในการเข้าไปที่ Dropdown list ที่เป็นตำบล นี่ผมเขียนไว้แล้วนะครับ ก็คือเขียนฟังก์ชันไว้ action ตำบล ก็เขียนเหมือนเดิมตัวนี้เป็น worksheet Dropdown list Dropdown list ตัวที่เราจะเรียกขึ้นมานะครับ ก็คือ drop down ตำบล list drop down list ตำบล ก็ประกาศ recordset ขึ้นมา อันนี้ก็ไป get data เหมือนเดิม ก็คือตัวนี้ c2 ก็คือรหัสไปรษณีย์ พอได้เสร็จก็จะได้เป็น recordset ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มมานะครับ ก็คือจะต้องเขียนเพิ่ม ไปดูวิธีการเขียน ก็เราเอา recordset ชุดเดิมเลยครับ เอามาฟิลเตอร์เพิ่ม โดยใส่ตามฟังก์ชันนะครับ ก็คือจะต้องมีรหัสไปรษณีย์เพิ่มเข้ามา แล้วก็ตำบลในการฟิลเตอร์หานะครับ วิธีการฟิลเตอร์ก็ตัวนี้ให้เป็นคืนค่ามันเหมือนเดิมก่อน จาก recordset ชุดที่แล้วที่มันส่งเข้ามานะครับ เราก็มาฟิลเตอร์รหัสไปรษณีย์และตำบลพอมัน match กันปุ๊บ มันก็จะได้เป็น recordset แล้วก็จะคืนค่า recordset กลับไปนะครับ ฟังก์ชัน return recordset ก็จะได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ recordset ตัวนี้รหัสไปรษณีย์ ลองดูนะครับ recordset รหัสไปรษณีย์แล้วก็ตำบล ตำบลได้มาจากตัวนี้จะเป็น drop down list นะครับ วิธีการเขียนก็คือตัวนี้นะครับ drop down list dot list index list index ก็คือตัวแปรที่บอกไว้เมื่อกี้ครับ ที่เป็น x เดี๋ยวกลับไปดูตัวนี้ครับ มาเริ่มที่ 1 มันก็จะเหมือนเป็นค่าที่ 1 ค่าที่ 2 อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ list ก็จะโชว์ชื่อของ list นั้นๆออกมา เดี๋ยวลองดู นะครับ วิธีการเรียกใช้งานฟังก์ชันนี้ วิธีการเรียกก็คือตรงนี้ต้องเป็นใส่เป็น macro นะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ได้เลย assign macro เสร็จแล้วให้ตรงนี้ฟังก์ชันที่เรา เป็น sub ฟังก์ชันที่เราเขียนไว้ ก็ action ตำบลแล้วกดโอเค เสร็จแล้วเราก็เลือกได้เลย มันก็จะวิ่งมา action นี้ใช่ไหมครับ วิธีการไล่ตรงนี้นะครับ เรากด debug ดูก็ได้ครับ กด F8 กด F8 มันจะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ บรรทัดที่เป็นสีเหลืองๆคือมันหยุดอยู่ให้เราดูค่าได้อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ index ที่ 5 list ก็คือท่าทราย อันนี้ก็จะเลือกไปเรื่อยๆ ส่วนหลังจากที่เราเลือกอันนี้เสร็จปุ๊บข้อมูลก็จะไปฟิลเตอร์หาอำเภอต่อนะครับ จากโค้ดที่แล้วมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับก่อนอื่นเราก็จะเอาข้อมูลเนี่ยตัวที่เป็นตำบลเอามาเก็บไว้ในช่อง field ของ C4 ก็คือช่องมันซ่อนอยู่เนี่ยครับเอามาเก็บไว้ก่อน พอเก็บเสร็จปุ๊บเราจะได้ field นี้ใช่ไหมครับก็เก็บค่าไว้ เสร็จแล้วก็ไปใช้ฟังก์ชันเรียกฟังก์ชันเดิมมาใช้งานได้เลย get data to Dropdown list อันนี้ก็ไปเก็บใน Dropdown list ที่เป็นอำเภอ อันนี้ครับอำเภอก็เหมือนเดิมใช้ recordset ชุดเดิมได้เลย ชุดนี้นะครับ แล้วก็ field ที่โชว์ก็คืออำเภอ มันก็จะทำงานไปที่ฟังก์ชันนี้ก็เหมือนเดิม มันจะเคลียร์ค่าก่อน เสร็จแล้วก็เอามาโชว์ใหม่อันนี้เรายังไม่ได้ทำอีเวนต์มันนะครับ ก็คือเมื่อเราคลิกเลือกอำเภอ ก็เหมือนเดิม คือเราไป assign macro ไป action อำเภอ action อำเภอที่เราเขียนไว้ก็จะอยู่อันนี้นะครับ ก็จะเขียนคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน แล้วก็มีเพิ่มเติมคือ get data อำเภอ get data อำเภอก็คือจะต้องส่งค่าเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะมีค่าเป็น Dropdown list ที่เราต้องใส่เข้าไป recordset get data อำเภอ get data อำเภอนะครับ ก็จะทำการฟิลเตอร์เพิ่มนะครับ ก็คือจะมีรหัสไปรษณีย์ตำบลและอำเภอ รหัสไปรษณีย์ตำบล และก็อำเภอเนี่ยครับ เป็นการฟิลเตอร์หาจังหวัด วิธีการหาจังหวัดก็เราได้3ตัวนี้ฟิลเตอร์เสร็จก็ได้จังหวัด แล้วก็ส่งข้อมูล recordset กลับไป เป็นตัวนี้ แต่ทีนี้ตัวนี้เราไม่ต้องไปใส่อะไรแล้วเราไปโชว์เลยนะครับ get data ช่องนี้ตามที่บอกก็คือตัวนี้เป็นตำบลตัว tooltip มันแจ้งมาว่า recordset รหัสไปรษณีย์ตำบล แล้วก็อำเภอ อำเภอได้จาก Dropdown list ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ได้ recordset ชุดหนึ่งแล้วก็มาหาได้เลย มันต้องได้ record เดียว เพราะฉะนั้นเราก็ดักไปเลยว่าถ้ามีค่าก็มาโชว์ได้เลย field ที่เป็นจังหวัดเอาขึ้นมาโชว์ได้เลย เสร็จแล้วก็ปิด recordset ไป ก็จบวิธีการทำงานลองดูได้ตามนี้นะครับ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างไว้ให้ดูเผื่อมีอะไรเพิ่มเติมเราสามารถเอาไปประยุกต์การใช้งานต่อไปได้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสจะฝากลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดไปทดลองดูได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ